สวัสดีครับ เพื่อนรักนักอ่านหนังสือทุกท่าน หนังสือดีมีอยู่มากมายครับ พอนานไปก็อาจเสื่อมสภาพ หมดอายุหรือลืมเลือนไปตามเวลา จึงได้หยิบมาแนะนำให้รู้จักเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษา และสืบค้นความรู้ต่อไปนะครับ วันนี้จะได้แนะนำหนังสือ กันป่วย ดูลักษณะภายนอกกันก่อนด้านกว้าง 11 เซนติเมตร ด้านยาวหรือความสูง 15 เซนติเมตร จำนวนหนังสือทั้งหมดก็จะมีอยู่ 117 หน้า 117 หน้า ปกกระดาษค่อนข้างแข็ง หุ้มด้วยผ้าสีน้ำเงิน หน้าปกมีพระประมาภิไธยย่อ วปร. หรือมหาวชิราวุธ บรมราชาธิราช ตัวอักษรสีทอง กันป่วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ เพื่อประโยชน์แห่งทหารและเสือป่า อาโรคยาปรมาลาภา ในวงเล็บความไม่มีโรคเป็นยอดแห่งลาภครับ เปิดมาด้านในกระดาษเป็นแบบโบราณนะครับ กระดาษนี้จะมีลายน้ำ หน้าแรกนี่ก็จะเขียนว่า หนังสือคู่มือทหารและเสือป่านะตรงนี้ใช้คำว่าและนะครับ ว่าด้วยกันป่วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เพื่อประโยชน์แห่งทหารและเสือป่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นยอดแห่งลาภนะครับ หนังสือก็เริ่มหลุดเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเก็บแล้วครับ คงไม่ค่อยจะหยิบมาอ่านละ หน้าคำนำนะ หน้าคำนำจะใช้กอไก่ ขอไข่ ขอขวดนะครับ ขออ่านทั้งหมดเลยนะ ได้สรุปใจความทั้งหมดเลย คำนำ หนังสือนี้มิได้มุ่งหมายให้เป็นตำราหมอ หรือแม้จะเป็นตำราปัจจุบันพยาบาล ก็หามิได้ ความมุ่งหมายแท้จริงนั้นก็คือตรงกับชื่อหนังสือนี้ คือเป็นคำตักเตือนเพื่อนทหารและเสือป่า ในทางระวังรักษาตัว เพื่อป้องกันมิให้ป่วยไข้นั้น และเป็นที่ตั้ง นอกจากนั้นก็มีบอกวิธีรักษาตัวบ้างเท่าที่ทหารและเสือป่า จะทำได้เองในเมื่อหมอยังไม่มา หรือเมื่อยังไปหาหมอไม่ได้เป็นต้น ข้อความในหนังสือนี้ได้จัดไว้เป็นหมวดๆและได้เรียงไว้ตามอักขรานุกรม เพื่อให้ค้นง่ายๆ หวังใจว่าผู้ที่ใช้จะรู้สึกว่าเป็นความสะดวกดี หน้าขอไข่ ข้อความที่แสดงมาได้เก็บจากหนังสือปัจจุบันพยาบาลของแพทย์ทหารต่างประเทศบ้าง ใช้ความที่ข้าพเจ้าได้สังเกตหรือเคยประพฤติมาแก่ตนเองบ้าง ไม่ยืนยันว่าเป็นการแน่นอนจนไม่มีข้อเถียงได้เลย หนังสือนี้แต่งสำหรับทหารและเสือป่า จึงใช้ภาษาพูดกันตรงๆ และใช้คำอย่างปกติ ไม่ได้ใช้ถ้อยคำสำนวนหรือศัพท์อย่างแพทย์ เพราะฉะนั้นขอผู้เป็นแพทย์หรือนักเลงไวยากรณ์จงให้อภัยเถิด การที่แต่งหนังสือนี้ขึ้น เพราะรู้สึกจับใจในพุทธศาสนภาษิตว่า อาโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นยอดแห่งลาภ จึงปรารถนาจะให้ลาภอันนี้ มีแด่เพื่อนทหารและเสือป่า ขอให้บรรดานายและพลทั้งทหารและเสือป่าจงได้ช่วยกัน กระทำความปรารถนาอันนี้ให้เป็นไปโดยสมประสงค์แห่งข้าพเจ้า จะมีความชื่นชมโสมนัสหาที่สุดไม่ได้ วชิราวุธ บรมราชาธิราช สนามจันทร์ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2456 นะครับ จะเห็นได้ว่า ตอนที่บันทึกคลิปนี้นะครับ คือพุทธศักราช 2564 ถ้าหากหนังสือเล่มที่มีอยู่นี้ เป็นฉบับที่จัดพิมพ์ขึ้นในปีนั้น อย่างถูกต้องก็มีความเป็นไปได้มากด้วย ถึงปัจจุบันคือมีอายุ 108 ปีครับ และหนังสือเล่มนี้ก็มีการพิมพ์อย่างสวยงาม ก็เชื่อว่าถ้าหากพระราชทานทั่วๆไปก็อาจจะเป็นปกกระดาษธรรมดาก็ได้หรือยังไงก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ในส่วนของเนื้อหาในหนังสือนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสุขอนามัยทั่วไป ตลอดจนการรักษาพยาบาลการป่วยเจ็บเบื้องต้น ตัวอย่างเช่นหน้า 4 เปิดมาหน้า 4 ก็จะเจอ อันนี้หน้า 3 มีเรื่องกัญชาด้วยนะครับ หน้า 4 เขียนว่าเรื่องกินเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่าแนะนำอย่ากินเร็วนัก จะทำให้แน่นเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ไม่เช่นนั้นอาจกินอาหารมากเกินจำเป็น นะอิ่มพอแล้วก็ ไม่ควรกินต่อไปจะทำให้กระเพาะทำงานหนัก อาหารย่อยยากท้องเฟ้อท้องร่วงนะครับอันนี้เป็นต้น นะหรือถ้าไปลองเปิดไปหน้า86 87นะครับ86 87เลยก็ จะเป็น เรื่อง อันนี้เป็นการรักษาแล้วล่ะ ลมบ้าหมู และอื่นๆนะ อย่างเช่นบอกว่าถ้าคนไข้ หน้าซีด นะ ให้นอนราบๆหัวต่ำเท่าตัว ถ้าหน้าแดงต้องหนุนหัว ระวังอย่าให้ดิ้นจนเป็นอันตรายนะครับ อย่าให้กินเหล้าเป็นอันขาดถ้าขืนให้กินโรคจะกำเริบ เอาไม้เป็นแบนชิ้นเป็นแบนใส่หว่างฟันเพื่อกันไม่ให้คนไข้กัดลิ้นตนเองแล้วก็สุดท้ายก็ต้องให้รายงานต่อแพทย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับมีลมพิษมีอะไรนะครับ ทีนี้หนังสือกันป่วยนี้ก็ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ในล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 แก่ราษฎรไทย ในอันที่จะดูแลสุขอนามัยและก็รู้วิธีรักษาพยาบาลเบื้องต้น อันนี้เป็นเรื่องของสาธารณสุขมูลฐานเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทหารและเสือป่าที่มีนับหมื่นคนได้รับพระราชทานไปเนี่ยก็ย่อมจะนำความรู้ เหล่านี้ไปใช้กับตนเองกับครอบครัวและชุมชนต่อไป หนังสือที่มีคุณค่าเช่นนี้ยังมีการจัดพิมพ์ขึ้นอีกหลายครั้งนะครับ เช่นเป็นอนุสรณ์ในงานฌาปนกิจศพบุคคลต่างๆนะแล้ว มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก็ยังมีการจัดพิมพ์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2538 เป็นต้น นะในปัจจุบันนี้ถ้าหากมีท่านใดสามารถจัดพิมพ์ขึ้นได้อีกก็จะเป็นประโยชน์มาก การแนะนำหนังสือนี้ หากเพื่อนรักนักอ่านมีคำแนะนำติชมประการใดก็จะเป็นพระคุณมากครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปว่าจะนำหนังสือเล่มใดมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ